ใน อี พี นี้นะครับผมจะมาชวนทุกคนนะครับหันมาใช้แขนจับจอกัน มันจะสามารถเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานแล้วก็เพิ่มพื้นที่บนโต๊ะคอมของคุณอีกอย่างมากๆเลย ซึ่งใครไม่เคยใช้เนี่ยวันนี้ฟังนะครับต้องบอกนะครับว่าเจ้าตัวฐานจอที่แถมมากับจอมอนิเตอร์ธรรมดาเนี่ยมันมีความเตี้ยบางรุ่นเนี่ยก็อาจจะแค่ปรับได้แค่ทิ้วขึ้นทิ้วลง แต่ว่าบางทีถ้ามันปรับไม่ได้เนี่ยมันจะเกิดอะไรตามมาล่ะ อย่างแรกที่ตามมาเลยนะครับคือถ้านั่งทำงานนะเราจะไม่สามารถนั่งได้แบบตามหลัก ergonomic ซึ่งตามหลัก ergonomic เนี่ยการวางหน้าจอของเราต้องอยู่ในระดับสายตาที่ตรงกับสายตานะแล้วก็ฐานจอที่ให้มาในชุดที่แถมมากับจอเนี่ยไม่สามารถปรับความสูงหรือองศาได้ทำให้เราต้องปรับเก้าอี้ขึ้นมาแทนไม่ใช่เก้าอี้ทุกตัวนะครับที่จะสามารถทำได้เนาะแล้วก็ไม่ใช่โต๊ะทุกตัวที่จะสามารถปรับระดับโต๊ะได้เช่นกันตัวช่วยที่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้เลยก็คือ monitor arm นั่นเองที่จะทำให้จอคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนหมุนองศาได้มากกว่าที่เคยนะครับปรับให้เข้ากับระดับสายตาแขนจับจอเนี่ยมีทั้งหมดสามแบบ อย่างแรกเลยนะครับคือแขนจับจอที่วางบนโต๊ะซึ่งอันนี้นะบางคนอาจจะงงไหนว่าจะประหยัดพื้นที่ทำไมยังวางบนโต๊ะอีกแต่ว่าฟังก์ชันอื่นเรื่องของการปรับระดับองศาหน้าจอได้อย่างอิสระเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ ซึ่งก็มีหลายรุ่นให้เลือกเลย แตกต่างกันไปตามจำนวนหน้าจอที่สามารถยึดเข้ากับแขนจับจอได้ แขนจับจอตัวนี้นะครับก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ไม่สามารถเจาะผนังได้ หรือว่าบางคนเนี่ยมี top โต๊ะที่อาจจะมีคานโครงไม่สามารถยึดได้เหมือนกัน ซึ่งแขนจับจอตัวนี้ก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องที่ผมกล่าวไปเลย ต่อมาแบบที่สองนะครับคือแขนจับจอตรงขอบโต๊ะหรือว่าอันที่ยึดกับ top โต๊ะตัวนี้นะครับก็จะติดเข้ากับขอบโต๊ะด้านหลังเลย แต่ว่าก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะครับว่าขอบโต๊ะของเราควรจะมีขนาดเท่าไหร่ควรบางหรือว่าหนาจนเกินไปเนาะเพราะจะทำให้เราไม่สามารถติดตั้งได้ รวมถึงหากคนที่มีคานด้านหลังไม่สามารถติดได้เหมือนกันนะเพราะว่าโต๊ะบางตัวเนี่ยมีคานอะไรที่มันหนาๆมายึดถ้ามันหนามากเนี่ยแขนจับจอก็อาจจะติดไม่ได้เช่นกันต้องบอกนะครับว่าโต๊ะคอมในปัจจุบันเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะมีพื้นที่ในการรองรับการติดตั้งอยู่แล้ว ถือเป็นแขนจับจอคอมที่ใช้งานง่ายติดตั้งเนี่ยยังดูสวยงามมากขึ้นอีกด้วยนะต่อมาแบบที่สามนะครับคือแขนจับจอแบบเจาะผนัง แขนจับจอคอมติดผนังจะเหมาะสำหรับห้องประชุมของบริษัท ซึ่งในสถานที่ต่างๆเนี่ยที่เราไม่ต้องการความเสี่ยงที่แต่ละคนเนี่ยจะไปไขน็อตเล่นหรือคนที่อยากได้ความแข็งแรงมากๆกลัวจอจะตกเนี่ยแขนจับจอประเภทนี้นะครับก็จะเหมาะสมเป็นอย่างมากเลย มั่นใจได้เลยว่าจอจะไม่ตกลงมา จากการที่เรายึดขอบโต๊ะไม่ดี ก็จะมีข้อจำกัดอย่างหนึ่งคือเราจะต้องเจาะผนัง แล้วก็ทำให้เราเนี่ยไม่สามารถหมุนจอได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาถ้าหน้าจอของเราเนี่ยใหญ่เกินไป อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดสำหรับแขนจับจอที่เจาะผนังเลยนะครับผมว่าเราก็ต้องลองเลือกแล้วแหละครับว่าตัวนี้แหละเราอยากจะติดผนังตรงนี้เราไม่อยากได้เคลื่อนย้ายบ่อยๆอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องบอกว่าโอเค เราเลือกที่จะเจาะได้เหมือนกันข้อดีของมันคือ เราจะไม่เห็นตัวแขนจับจอบนโต๊ะเลยเรียกว่ามันจะเป็นแบบ seamless ครับเรียกว่าเหมือนจอลอยเลยก็ได้เนาะอันนี้ผมว่าเป็นข้อดีของการใช้แบบเจาะผนังก็เป็นไงบ้างครับสำหรับใน อี พี นี้นะครับที่ผมมาแนะนำกันเนาะว่าแขนจับจอมีกี่แบบก็ต้องบอกว่าใครอยากลองใช้แบบไหนเนี่ยก็สามารถลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยหรือว่าใครนะครับมีคำถามอะไรหรือว่าอยากแนะนำอะไรนะครับก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยที่ล่างได้เลยใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าบ๊ายบายครับ